สวัสดีครับพบกับผม Necross Melphist กับ The LEGO Movie ตอนที่ สิบสี่ นะฮะ และตอนนี้เรายังอยู่กันในเมือง Bricksburg นะฮะ เมืองที่โดน Lord Business โจมตีด้วย เครเกิลนะฮะ ตอนนี้เนี่ยสภาพเมืองก็อย่างที่เห็นนะครับ และนี่คือเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายของ The LEGO Movie กันแล้ว ซึ่งในตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตอนอวสานกันแล้วนะครับ ในท้ายช่วงท้ายของตอนที่แล้วนะฮะ Emmet ได้สร้างหุ่นยนต์ไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้มันทำอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลย อะโจ อะหยออะหยอมาหมาละโอ้โห โอ้โห โอ้โห รัวรัว เฮ้ทุกคน Emmet ตีโอ้ยอยากกับทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ มา นายทำได้ Emmet ลูซี่ ฉันจะเข้าไปในนั้นละ เอาละฮะ เรามาเริ่มตอนที่ สิบสี่ กันเลย จะ ว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอแรงหน่อย
Mind if I lend you a hand? I'm pretty experienced with the whole saving the world thing.
ฉัน มีประสบการณ์ ในการช่วยโลกมาเยอะนะได้สิขอบคุณ
Sure, thanks. I mean, I don't like to boast about it because I'm also really humble.
ฉันก็ไม่ได้อยากจะ โม้หรอกเพราะฉันน่ะถ่อมตัวจะตายไป
Like, super humble.
ต้องอ่อนน้อมให้มากๆเพราะฉันน่ะคือ
Because I'm Superman.
Superman ไงล่ะ ไปครับ ตี ขวา ซ้าย ขวา แหมรัวฮะเยี่ยมมากเอริก
Nice work, Eric.
ใครเอริกวะ กูชื่อ
Taste justice, evildoer.
Emmet ลิ้มรสบาดแห่งธรรมะ ซะเจ้าปีศาจวันแห่งการทำลายล้างของแกมันจบแล้ว
Your days of destruction are over. You are finished, mister.
แกเสร็จแน่พ่อหนุ่ม อ่า
That was for your own good.
และนี่สำหรับแก โอ้โห นี่อะไรครับ อุ๊ย โอ้โห มีท่อเทอร์อะไรออกมา โอ้ หนวดของเครื่องยิงเคเกิลนะฮะ หรือเคเกิลไลเซอร์นั่นเอง โอ้โห เราจะทำยังไงดีครับ มันขวางทางไว้
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I'll handle this, Eric.
ฉันจัดการได้ เอริก ตกลงใครคือเอริกครับ เรา เราชื่อ Emmet นาย Superman โอเค เดี๋ยวใช้ตาเลเซอร์นะฮะ ปีด เอา เอา ติดบั๊ก เอา เอาตรงนี้แล้วกัน ฟืด โอเค โอ้ แต่ยังไม่พังครับ โอ้ ถังน้ำมันของออกแทนนะฮะ ร่วงลงมา โอเค เปลี่ยนเป็น Emmet เดี๋ยวเราไปบวกก่อนนะครับ นี่ ไมโครเมเนเจอร์ นี่ นี่ อื้อหือ อื้อหือ หนู นี่นะแสดงให้มันเห็นสิ
You show 'em, Eric.
เอริก
Yeah, you are great, Eric.
เฮ้ย นายแน่มาก เอริก ตกลงมันเรียกชื่อเราผิดนะฮะ แต่ยกขึ้นมา ฮึบ โอเคครับ ขว้างใส่หนวดมันเลย บึ้ม โอ้ย เต็มเต็มฮะ โอเคครับ ไปลุยกันต่อ โอ้โห โดนลุมยิงด้วยนะฮะ แหม ทรานส์ฟอร์เมอร์ โอ้ย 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 โดนเลเซอร์ลุมยิงนะครับ เจ็บเหมือนกัน นี่ นี่แหละ โอ้โห โอ้
Go, Eric!
ไปเลย เอริก ไปไหน แล้ว
I'll come back and mend you when you've mended your...
ฉันจะกลับมา ช่วยซ่อมนายตอนที่นายแก้ไขเรื่อง พวกนี้แล้ว
Remember, Eric,
จำ ไว้นะ เอริก
evil will never triumph over good while I'm around.
ความชั่วร้ายจะไม่มีวันเอาชนะความ ดีได้ตราบที่ฉันยังอยู่ที่นี่
There you are, Superman.
นั่นนายเหรอซูเปอร์แมนไปแล้ว
Gotta go.
Okay, Superman.
นะ โอเค Superman ฉันจะตามนายไปทีหลังนะพักพวก
Uh, I'll catch up with you later. Best bud. <laughs>
Hey there, man.
เพื่อน
Um, has Soup's been boring you about our amazing friendship?
ซุปเรื่อง เล่ามิตรภาพที่มหัศจรรย์ของเรา ให้นายฟังจนเบื่อเลยไหม
Uh, sure.
เออแน่นอน
Yeah, I thought so. Come on, let's go beat the bad guy.
ฉันก็ว่า งั้นแหละ ไปเถอะไปจัดการวายร้ายกันอ่าตอนนี้นี่ครับ Green Lantern นะฮะ
Uh,
เออคุณ
Mister
Lantern
Lantern?
พอ จะคิดออกไหมว่าเราจะผ่านหนวดนี่ไปได้
Any idea how to get past that tentacle?
Oh, I am full of ideas.
ยังไง โอ้ฉันมีไอเดียเพียบ โอเคครับ
I don't like you, Tentacle, and I'm gonna hammer that point home.
ฉันไม่ชอบแกเลยเจ้า หนวด ฉันมีของไปจัดการแก ไอ้นะ
Yeah!
เย้ แม้มันจะมีสีเขียวแต่ก็เชื่อว่าจะดีกับแกนะ
Just because it's green doesn't mean it's good for you. Oh,
เออ
I wish Superman had been here to see.
ฉันหวังว่า Superman คงจะเห็นนะ เอาละฮะทุบมันเข้าไปอืมอุ๊ยแหมอืม
Yeah, nice.
เยี่ยม มาก
I mean, Superman would have done something better, but
ฉันหมายถึง Superman คงจะแจ่มกว่านี้ แต่นายก็ พอใช้ได้แล้วนะ
what you did was pretty cool.
โอเคครับขว้างมันเลย อีนะกระจุยฮะ เสร็จไปอีกหนึ่ง
Get away!
ไปพ้น หยุดที
Stop it! I don't have any spare change.
ฉันไม่ได้ ดัดแปลงมันนะเว้ย โอ้ไมโครเมเนเจอร์นึกว่ารถคันนี้ผ่านการดัดแปลงครับเลยจะมาวอลแวร์นะฮะ
Hey, pick on someone your own size.
เฮ้ย มาเจอคนรุ่นเดียวกันดีกว่า มาครับมาหา Wonder Woman ฮะฮีโร่จาก ดี ซี นะฮะตอนนี้มากันครบครันคุ้มค่าเลยทีเดียวโอเคครับบัวแห่งสัจจะ ดึงมันออกมาไอ้นี่เล้าหรือเหรอเล้าหรือเหรอนี่เดี๋ยวเจอพลังหมุนนะฮะโอเคครับบ่วงแห่งสัจจะ ปึ๊บ อืมไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะฮะตีแน่
Are you okay?
อ่าเป็นไรไหม
Yeah,
เออขอบคุณมาก
thanks.
ลูซี่เบน
Lucy, Benny, I've got to get past that other Cragalizer tentacle.
นี่ฉันจำเป็นต้อง ผ่านหนวดของเครื่องยิงเคเกิลไป
Who's Lucy?
ใครคือลูซี่เดี๋ยวจัดการให้
We're on it!
Uh, okay.
เออโอเคฉันต้องการชิ้น
I'm gonna need the aerial from up there.
ส่วนที่อยู่บนนั้น
No problem.
ไม่มีปัญหา
Hey, do you mind if I give your van an upgrade?
เฮ้จะเป็นไรไหมที่ฉันอัปเกรดรถตู้ให้นาย โอ้เอาละฮะเราจะมาดัดแปลงรถตู้คันนี้กัน ปึ๊บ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 มาดูฝีมือ Wonder Woman นะครับ โอ้โหกลายเป็นเครื่องบินนะฮะ โอ้โคตรเท่เลย ช่วยยิงปั๊มติดบนกำแพงให้ที
Give me a line of plungers along the wall.
ได้เลย
Sure thing.
ไปครับ เอาล่ะเอาละฮะจะ take off แล้วว้าว
Woohoo! I'm a flying plumber!
ฉันคือนักปั๊มท่อบินได้แบบนี้ก็คงรับงานได้เป็นสองเท่าแง่ๆโอเคฮะต้องใช้
I'm gonna double my call-out fee!
Wild Style นะครับปีนขึ้นไปดูนะดูลีลาการผาดโผนกลับด้านฟรึบ โอเค ไปกันต่อยาวไปพ่อหนุ่มโอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องเกาะตะข่ายนี้นะฮะฟรึบ อ่าใกล้จะถึงแล้วแหม เฮ้ยอ่ะ โหนไว้ครับ ร่วงลงมาแล้ว
There you go, Benny.
ตาไหนแล้วเบนนี่ โอเคครับขอประกอบก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ robot พวกนี้ robot พวกนี้นักจะเหิมเกริมเหรอเอ้ยเดี๋ยวมาดูลีลาการบุกของ Green Lantern กันบ้างไอ้หยอ โอ้ยยิงไม่โดนอย่าเพิ่งตีเลยอ่าเรียบร้อยครับต่อไปครับเบนนี่ฮะ มาดูลีลาการแฮกของเขา นี่คงใช้เวลา
This'll just take a few seconds, Emmett.
ไม่มากหรอก Emmet โอเคครับ มาถึงตอนที่น้องนะฮะ มีน้องๆคนหนึ่งบอกมานะครับว่าเก็บเหรียญให้หมดนะฮะ แล้วจะได้เงินอีก หนึ่งหมื่น คราวนี้เราจะมาลองเก็บเหรียญกันนะครับ โอเคฮะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ หุ่นยามทั้งสองตัวนะฮะ อยู่ด้านนู้นนะครับ เรามาอัปโหลดไวรัสกันก่อน เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งจุดนะฮะ เหลืออีกสามจุด เอ้ย อีกสองจุดนะครับ อยู่ตรงกลางกับด้านขวา เนี่ยในระหว่างนี้นะครับ เราก็ค่อยๆดอยเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ เฮ้ย มันมาว่ะ โอ้โห อย่าตามมา อย่าตามมา พี่ซิ่งอยู่ นี่ ไปครับ ไปเคลียร์ด้านขวาก่อนเลย โอเค อ่า เก็บแน่ ชิปสีฟ้านี่จะทำให้ตัวเราเดินเร็วขึ้นนะฮะ โอเค อัพโหลดไวรัสก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยย้อนไปเก็บตรงกลางทีเดียว เดี๋ยวไปเก็บด้านขวาก่อนครับ อ่า ได้ละ โอเค ซิ่งไปเลยพักพวก อ่า ค่อยๆไล่เก็บเหรียญนะฮะ เก็บให้ครบนะครับ ดูซิว่าจะได้ หนึ่งหมื่น เหรียญจริงหรือเปล่า โอ้ หนืดแล้วฮะ เอาล่ะครับ ตรงด้านซ้ายนี่เหลืออยู่อีกหน่อยนึงครับ ต้องเดินมาเก็บให้ครบนะครับ แล้วตบเข้าตรงกลางทีเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ เหรียญ โอเค เรียบร้อยครับ อ๋อ ไอตัวนั้นก็ยังนะฮะ ยังมองไม่เห็นเรานะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เหลืออีก หก เหรียญเท่านั้น สาม สอง อ่า หนึ่ง เหรียญสุดท้าย อ๋อ เหรียญนี้ใช่ไหมครับ หมื่นหรือเปล่าฮะ โอ้ ใช่ด้วยนะครับ ดูนะ เหรียญตรงด้านซ้ายมี หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยทีเดียว โอเค ไปกันต่อเลยพักพวก ขอบคุณสำหรับทริคดีๆนะฮะ ที่แนะนำมันเข้ามานะครับ เอาละฮะ ดูเหมือน เอ่อ เบนนี่จะแฮ็กหุ่นตัวนี้นะครับ ดูดี Silver Object ครับ ใช้บาซูก้ายิงมันเลยขอบคุณ
Thanks. Now I've just gotta find something huge to throw at it.
ตอนนี้ฉันต้องหาอะไรบางอย่างใช้ขว้างใส่ มัน วู้ฮู้ ไปไงต่อครับเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปที่ Emmet ดีกว่านะฮะ นี่ Emmet โอเค โอ้ ไปเลย หยิบรถบรรทุกนั้นขึ้นมา อ่า นี่นะครับ รถบรรทุกคันนี้หรือเปล่า ใช่ด้วยนะฮะ
Yeah!
เย้ จบมาซะจะได้ไปตามหา Superman สักที
Now, finish it so we can go find Superman. Good luck, Emmett!
โชคดีนะ Emmet ขอบคุณเบนนี่
Thanks, Benny.
ขอบคุณลูซี่
Thanks, Lucy.
ถามจริงเหรอใครคือลูซี่เนี่ย ไปละฮะ ลุย จัดการเรือให้เป็นซากเลย ออกไปนะ เล่นมันให้ร่วงเลย โอ้โห ร่วงแล้วฮะ โดนไมโครเมเนเจอร์เป็นฝูงลุมนะฮะ โอ้โห จบไปแล้วครับสำหรับตอนที่ สิบสี่ นะฮะ แล้วตอนหน้าเนี่ยเป็นตอนอวสานนะครับ ห้ามพลาดนะฮะ บทสรุปของการเดินทางของ Emmet จะเป็นยังไง ไว้พบกันใหม่ครับ บ๊ายบายจ้า